อยู่ที่ว่าการอำเภอสามารถครับนี่นี่ดูดู วันนี้วันที่สิบสาม สิบสามมีนาคม ผม หมอยางน้อยจะมาพบ ท้องถิ่นอำเภอ ผมว่าจะมา พบท้องถิ่นอำเภอ ท้องถิ่นอำเภอผมหมอยางน้อยฮะ
ครับผม
เจียใจพืชครับโอ้กินเหล้ากันเลยเหรอ ฮะ
ติดลม
กินลมแล้ว ไอ้ผมว่าจะมาถามเรื่องไอ้ สอบสอบปากคำ
เออผมให้กรรมการก็เตรียมอยู่
สอบสอบเสร็จหรือยังฮะ
ยังครับ
เห็นเห็นเห็นท่านไปที่อำเภอเฮ้ยไปที่อบตเห็นน้องเขาบอกว่าท่านว่าสอบเสร็จแล้ว
มันเอ่อ หลงผิดไปนิดนึง
หลงผิดนิดนึง
ว่า เออ วันที่ กรรมการไป ที่ทวัด
ครับ
เขาเขาบอกว่าอย่างนี้ก็ได้ผมเลยว่ามันไม่ได้
หมายว่าที่หมายว่าที่ท่านแจ้งกับนิติกรเนี่ยว่าเสร็จแล้วยังไม่เสร็จแล้วฮะ
อย่าง
ท่านเข้าใจผิด อ่า ไม่รู้เห็นเห็นน้องแจ้งว่าเสร็จแล้วผมเลยมาถามว่าถ้า ถ้าเสร็จแล้วผมยังไม่ได้ลงลายมือชื่ออะไรเลยเพียงแต่ได้ไหม เดี๋ยวถามกัน แล้วท่านกินเหล้าทุกวันนี้ไหม โอ้ยกิน
มีมีกินข้าว
กินข้าวก็เลยกินเหล้านิดหน่อย
ไม่วันนี้มันก็ ไปกินข้าวข้างนอก
เรากินข้าวข้างนอกไปติดลมเลยมากินข้างในด้วย ผมผมนายกอุเมานะท่านรู้นะ
รู้
ครับผมนายกหมูยางน้อยนะฮะ ผมเป็นสื่อมวลชนมอยางน้อยท่านรู้นะ
แล้วทำไมต้องเปิดกล้อง
อ่านะเพราะฉะนั้นท่านท่านกินเหล้านะผมไม่รู้นะว่ายังไงแต่ว่าท่านมีเหล้าผมก็มาท่านเอาเหล้าขวดนี้ตั้งบนโต๊ะนะครับอันนี้คือสุราคือเหล้า ดังนั้นผมถือว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ราชการตามพรบแอลกอฮอล์อยู่แล้วนะท่านนะท่านเป็นท้องถิ่นอำเภอนะครับ ผมผมเชื่อว่าสิ่งที่ท่านพยายามที่จะปกปิดหรือพยายามที่จะทำอะไรก็ตามแต่ นะครับ นี่ผมชัยยศชัยพึ่งนะฮะอยู่กับท่านท้องถิ่นอำเภอไพบูลย์สงจันทร์นะฮะ ท่านก็บอกว่าท่านท่านกินเหล้าจริงนะในห้องแต่ว่าท่านติดลมมาจากกินข้าวข้างนอกนะครับ ท่านครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่และเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กผมเชื่อว่า ท่านท่านรู้ไหมกับผมกับแก้มถั่วถั่วเลย ถั่วด้วย